ขอสวัสดีชาวลัคนาราศีตุลทุกท่านค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมธุรสโหราพยากรณ์ ครั้งนี้ดิฉันจะพยากรณ์ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีตุลประจำเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยใช้โหราศาสตร์ไทย ซึ่งจะเป็นการพยากรณ์ดวงชะตาโดยภาพรวมเพียงบางส่วนเท่านั้นค่ะ สำหรับท่านที่ต้องการพยากรณ์แบบส่วนตัว ซึ่งจะมีรายละเอียดเฉพาะบุคคล สามารถแอดไลน์มาได้ค่ะที่ไลน์ ไอ ดี ศูนย์หกสาม ศูนย์เจ็ดแปด ศูนย์สามห้าสี่ พยากรณ์สดโทรไลน์ใช้เวลาไม่เกินหนึ่งชั่วโมง ถามได้ไม่จำกัดคำถาม ค่าบูชาครูท่านละหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาท รับพยากรณ์ทุกวันทั้งในและต่างประเทศตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาถึง ยี่สิบสองนาฬิกา ลัคนาราศีตุลหรือผู้ที่เกิดวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม ถึงวันที่ สิบห้า พฤศจิกายน ซึ่งในเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ ในเรื่องของการงาน ท่านจะแก้ไขปัญหาต่างๆได้เก่งขึ้น จะมีชัยชนะเหนือศัตรูคู่แข่งขัน ท่านที่ทำธุรกิจส่วนตัวหรือค้าขาย ในระหว่างนี้ ท่านจะมีโอกาสได้คู่ค้าคู่สัญญารายใหม่ เข้ามาคอยช่วยเหลือสนับสนุนในเรื่องของการค้า การลงทุน ส่วนท่านที่ทำงานประจำ รับราชการหรือรัฐวิสาหกิจ หน้าที่การงานดีค่ะ ท่านจะมีโอกาสได้ร่วมงานกับผู้หลักผู้ใหญ่ ผู้บังคับบัญชา และมีโอกาสได้เปลี่ยนแปลงหรือปรับเปลี่ยนตำแหน่งภาระหน้าที่การงานค่ะ ส่วนในเรื่องของการเงิน การเงินดีค่ะ ท่านจะได้รับเงินและผลตอบแทนที่ดีในอาชีพการงานของท่าน ท่านที่ทำธุรกิจส่วนตัวหรือค้าขาย จะมีโอกาสลงทุนในธุรกิจการงานเพิ่มขึ้น มีคู่ค้าคู่สัญญารายใหม่ๆเพิ่มขึ้นค่ะ แต่ทั้งนี้ขอให้ท่านทำงานด้วยความระมัดระวัง ทำงานด้วยความรอบคอบ เพื่อป้องกันความผิดพลาดต่างๆค่ะ ส่วนในเรื่องของความรักนี่มีคู่ครองอยู่แล้ว ท่านกับคู่ครองจะได้ช่วยเหลือกันในเรื่องของการงานและการเงิน คู่ของท่านจะนำโชคลาภและผลประโยชน์มาให้ ส่วนคนโสด ท่านจะมีเสน่ห์ดึงดูดเพศตรงข้าม จะมีโอกาสพบเจอคนถูกใจ เป็นคนมีทรัพย์สิน มีหลักมีฐาน มีหน้าที่การงานดี และมีโอกาสเป็นเพื่อนกันมาก่อน หรือเพื่อนฝูงแนะนำให้ค่ะ สำหรับรายละเอียดต่างๆจะเป็นอย่างไรขอเชิญติดตามรับฟังค่ะ ดวงชะตาของท่านประจำเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีดังนี้ค่ะ ในเรื่องของการงาน ดาวพระศุกร์ซึ่งเป็นดาวประจำตัวของชาวลัคนาราศีตุล และเป็นดาวเจ้าเรือนภพมรณะ ดาวพระศุกร์ได้ยกเข้าสู่ราศีมีนภายใต้เรือนภพอริตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด มกราคม ถึงวันที่ สอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และตำแหน่งเป็นมหาอุด ด้วยอิทธิพลของดวงดาวจะส่งผลให้ท่าน มีความขยันขันแข็ง เอาการเอางานมากยิ่งขึ้น ในระหว่างนี้ท่านจะแก้ไขปัญหาต่างๆได้เก่งขึ้น บริหารงานได้ดีขึ้น และท่านจะมีสุขภาพกายใจที่เข้มแข็งมากยิ่งขึ้นด้วยค่ะ ดาวพระเสาร์ซึ่งเป็นดาวประจำเรือนภพพันธุ ได้ยกเข้าสู่ราศีกุมภายใต้เรือนภพปุตตะตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก สถิตถึงวันที่ สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่มีบุตรหลานบริวาร ท่านจะได้ใกล้ชิดกับลูกหลานบริวารของท่านมากยิ่งขึ้น ความสัมพันธ์ในครอบครัวอยู่ในเกณฑ์ดีค่ะ และในระหว่างนี้ท่านที่ทำงานประจำ รับราชการหรือรัฐวิสาหกิจ ท่านจะโชคดีในเรื่องของตำแหน่งหน้าที่การงาน ท่านจะเป็นที่รักของผู้หลักผู้ใหญ่ เจ้านาย ผู้บังคับบัญชา ส่วนท่านที่ทำธุรกิจส่วนตัวหรือค้าขาย กิจการงานดี การเงินหมุนเวียนดี โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ธุรกิจที่มีไอเดียสร้างสรรค์ มีความทันยุคทันสมัย ท่านจะได้รับผลตอบแทนที่ดีค่ะ และท่านมีเกณฑ์มีทรัพย์สินหรืออสังหาริมทรัพย์ต่างๆเพิ่มขึ้นค่ะ จากนั้นดาวพระเสาร์จะย้ายเข้าสู่ราศีมีนภายใต้เรือนภพอริตั้งแต่วันที่ สิบเก้า พฤษภาคม ถึงวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ส่งผลให้ท่านมีความขยันขันแข็งเอาการเอางานมากยิ่งขึ้น ท่านจะสามารถรับมือกับอุปสรรคและปัญหาต่างๆที่เข้ามาได้เป็นอย่างดี มีโอกาสมีทรัพย์สินบางอย่างเพิ่มขึ้น และยิ่งส่งผลดีกับท่าน ที่ทำงานเกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์ให้เช่า ไม่ว่าจะเป็นบ้านที่ดิน อาคารสถานที่ หรือยวดยานพาหนะต่างๆค่ะ ดาวพระราหูซึ่งเป็นดาวประจำเรือนภพปุตตะ ได้ยกเข้าสู่ราศีมีนภายใต้เรือนภพอริตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก สถิตถึงวันที่ ห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ส่งผลให้ท่านจะมีความขยันขันแข็งในการทำงาน มีความกระตือรือร้นในการทำงานมากขึ้น ท่านที่มีลูกหลานบริวาร ท่านจะได้ดูแลลูกหลานบริวารของท่านมากยิ่งขึ้น ลูกหลานบริวารลูกน้องจะคอยช่วยเหลือดูแลกิจการงานของท่านได้เป็นอย่างดี แต่ข้อควรระวังในระยะนี้ก็คือ ขอระมัดระวังลูกหลานบริวารบางคน อาจนำความเดือดเนื้อร้อนใจมาสู่ท่านได้ค่ะ จากนั้นดาวพระราหูจะย้ายเข้าสู่ราศีกุมภายใต้เรือนภพปุตตะตั้งแต่วันที่ ห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สถิตถึงวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดี ส่งผลให้ในระหว่างนี้ ท่านจะมีจิตใจที่แจ่มใสร่าเริงมากยิ่งขึ้น และจะมีโอกาสได้ศึกษาเรียนรู้สิ่งใหม่ๆเพิ่มขึ้น ท่านจะเป็นที่รักของลูกหลานบริวาร ลูกน้อง ความสัมพันธ์ดีค่ะ ท่านจะเป็นที่รักของพวกเขาเหล่านั้น ดาวพระพุธซึ่งเป็นดาวประจำเรือนภพสุภะและวินาศ ได้ยกเข้าสู่ราศีเมษภายใต้เรือนภพปัตตนิตั้งแต่วันที่ หนึ่ง พฤษภาคม ถึงวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้า ร้อยหกสิบแปด ส่งผลให้ท่านจะแก้ไขปัญหาต่างๆได้เก่งขึ้น ท่านจะมีชัยชนะเหนือศัตรูคู่แข่งขัน ท่านที่ทำธุรกิจส่วนตัวหรือค้าขาย ท่านจะมีโอกาสได้คู่ค้าคู่สัญญารายใหม่ เข้ามาคอยช่วยเหลือสนับสนุนในเรื่องของการค้า การลงทุน ส่วนท่านที่ทำงานประจำ รับราชการหรือรัฐวิสาหกิจ หน้าที่การงานดีค่ะ ท่านจะมีโอกาสได้ร่วมทำงานกับผู้หลักผู้ใหญ่ ผู้บังคับบัญชาค่ะ จากนั้นดาวพระพุธจะย้ายเข้าสู่ราศีพฤษภภายใต้เรือนภพมรณะตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม ถึงวันที่ สาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ด้วยอิทธิพลของดวงดาวจะส่งผลให้ท่านมีสุขภาพกายและใจที่เข้มแข็งมากยิ่งขึ้น และท่านจะมีโอกาสเปลี่ยนแปลงตำแหน่ง โยกย้ายตำแหน่งหน้าที่การงาน หรือปรับเปลี่ยนภาระหน้าที่การงาน หรือเปลี่ยนแปลงรูปแบบการทำงานการทำธุรกิจ ในบางท่านจะมีโอกาสได้รับมรดกเป็นทรัพย์สินบางอย่างค่ะ ดาวพฤหัสบดีซึ่งเป็นดาวประจำเรือนภพสหัชชะและอริ ได้ยกเข้าสู่ราศีพฤษภภายใต้เรือนภพมรณะตั้งแต่วันที่ สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สถิตถึงวันที่ สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ส่งผลให้ดวงชะตาดีค่ะ ท่านจะมีชัยชนะเหนือศัตรูคู่แข่งขัน ใครที่คิดร้ายกับท่าน เขาจะพ่ายแพ้ภัยตัวเอง อีกทั้งท่านจะแก้ไขปัญหาได้เก่ง จะสามารถเอาชนะอุปสรรคและปัญหาต่างๆที่เข้ามาได้เป็นอย่างดี และมีโอกาสเดินทางมากขึ้น หรือได้ใช้ช่องทางการติดต่อสื่อสารต่างๆ เข้ามาช่วยในการทำงานมากยิ่งขึ้น และท่านจะมีโอกาสได้พบปะ ได้ใกล้ชิดกับเพื่อนเก่าๆ สังคมเก่าๆ มากขึ้นค่ะ แต่ข้อควรระมัดระวังคือในระยะนี้ เพื่อนฝูงหรือญาติพี่น้องบางคน อาจนำความเดือดเนื้อร้อนใจมาสู่ท่านได้ค่ะ และหากท่านจำเป็นต้องลงนามในเอกสารสัญญาต่างๆ ขอให้ท่านตรวจตราให้รอบคอบก่อนการตัดสินใจนะคะ จากนั้นดาวพฤหัสบดีจะย้ายเข้าสู่ราศีเมถุนภายใต้เรือนภพสุภะตั้งแต่วันที่ สิบสาม พฤษภาคม ถึงวันที่ สอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ตำแหน่งเป็นประ เป็นอุจจาวิราช ส่งผลให้ในระยะนี้ ท่านจะได้รับการช่วยเหลือสนับสนุนจากบรรดาเพื่อนฝูงญาติพี่น้อง ธุรกิจการงานดีมีความเจริญรุ่งเรือง แต่ข้อควรระมัดระวังคือ การมีปัญหาขัดแย้งกับผู้หลักผู้ใหญ่บางท่าน ขอให้ท่านระมัดระวังปัญหาดังกล่าวด้วยนะคะ ในเรื่องของการเงินและโชคลาภ ดาวพระอาทิตย์ ซึ่งเป็นดาวประจำโชคลาภของชาวลัคนาราศีตุล ดาวพระอาทิตย์เป็นดาวประจำเรือนภพลาภะ ได้ยกเข้าสู่ราศีเมษภายใต้เรือนภพปัตตนิตั้งแต่วันที่ สิบสี่ เมษายน ถึงวันที่ สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้ ห้าร้อยหกสิบแปด และตำแหน่งเป็นมหาอุด ส่งผลให้การเงินดีค่ะ ท่านจะได้รับเงินและรายได้ที่ดีจากอาชีพการงานของท่าน มีโอกาสได้รับการช่วยเหลือทางด้านการเงินจากเพศตรงข้าม หรือจากคู่ค้าคู่สัญญาหรือหุ้นส่วน สังคมรอบข้างจะให้การช่วยเหลือสนับสนุนค่ะ จากนั้นดาวพระอาทิตย์จะย้ายเข้าสู่ราศีพฤษภภายใต้เรือนภพมรณะตั้งแต่วันที่ สิบห้า พฤษภาคม ถึงวันที่ สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และตำแหน่งเป็นอุจจาภิมุข ส่งผลให้ท่านจะมีโอกาสได้รับเงินจากดอกเบี้ย หรือได้รับผลประโยชน์จากการลงทุนในต่างถิ่นต่างแดน หรือจากการได้ใช้ช่องทางการติดต่อสื่อสาร สื่อโซเชียลออนไลน์ต่างๆ เข้ามาช่วยในการหาเงินหารายได้ และท่านจะได้รับรายได้และผลประโยชน์ที่ดีค่ะ บางท่านได้รับมรดกเป็นทรัพย์สินบางอย่างค่ะ ดาวพระอังคารซึ่งเป็นดาวประจำการเงินและความรักของชาวลัคนาราศีตุล ดาวพระอังคารเป็นดาวประจำเรือนภพกดุมภะและปัตตนิ ได้ยกเข้าสู่ราศีกรกฎภายใต้เรือนภพกัมมะตั้งแต่วันที่ หนึ่ง เมษายน ถึงวันที่ หก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และตำแหน่งเป็นนิจ ในเรื่องของการเงิน ท่านจะได้รับเงินและผลตอบแทนที่ดีในอาชีพการงานของท่าน ท่านที่ทำธุรกิจส่วนตัวหรือค้าขาย จะมีโอกาสลงทุนในธุรกิจการงานเพิ่มขึ้น มีคู่ค้าคู่สัญญารายใหม่ๆเพิ่มขึ้น แต่ทั้งนี้ขอให้ท่านทำงานด้วยความระมัดระวัง ทำงานด้วยความรอบคอบ เพื่อป้องกันความผิดพลาดต่างๆ และท่านที่ทำงานประจำ ขอให้หลีกเลี่ยงการมีปัญหาขัดแย้งกับเพื่อนร่วมงานนะคะ ในเรื่องของความรัก สำหรับท่านที่มีคู่ครองอยู่แล้ว ท่านกับคู่ครองจะได้ช่วยเหลือกันในเรื่องของการงานและการเงิน คู่ของท่านจะนำความสุขและผลประโยชน์มาให้ ส่วนคนโสด ท่านจะมีเสน่ห์ดึงดูดเพศตรงข้าม มีโอกาสพบเจอคนถูกใจ เป็นคนที่มีทรัพย์สิน มีหลักมีฐาน มีหน้าที่การงานดี และมีโอกาสเป็นเพื่อนกันมาก่อนค่ะ สำหรับครั้งนี้ดิฉันขอจบการพยากรณ์ไว้เพียงเท่านี้ค่ะ ดิฉันขอให้ทุกท่าน ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน ทรัพย์สินเงินทองหลั่งไหลมาเทมา สุขภาพกายใจสมบูรณ์แข็งแรง แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ